สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็นตัว Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับคันนี้เป็น รถเครื่องยนต์ common rail แล้วนะครับนะฮะจดทะเบียนปี สองห้าสี่สี่ นะครับนะฮะเป็น common rail ตัวแรกก็คืออ่าเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง เค ดี นะครับ สอง เค ดี ก็คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ที่เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับคันนี้เป็นรุ่น E กระจกไฟฟ้านะครับนะฮะชุดแต่งเขาก็ใส่มานิดหน่อยเป็นพวกคิ้วล้อนะครับส่วนรายละเอียดรถความเดิมยังไงนะครับมีชิ้นไหนที่จะต้องเก็บงานหรือมีตำหนินะครับเราจะแจ้งให้ทราบทุกจุดนะครับผมนะฮะ มาดูนะฮะตั้งแต่ฝั่งคนขับนะฮะสีแก้มยังคงเป็นสีเดิมโรงงานฝากระโปรงยังเป็นสีเดิมนะครับคิ้วล้อเขาติดตั้งมาตัวเตี้ยไม่มีนะครับคิ้วล้อนะครับแต่ก็จะมีซีดนะฮะผมนะฮะก็เป็นคิ้วเสริมนะครับนะฮะส่วนล้อนะครับผมนะฮะสภาพก็ ล้อสวยนะครับไม่มีดุ้งนะฮะล้อไม่ดุ้งไม่งอไม่โก่งนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นล้อที่เขาใส่มาใหม่นะฮะจะมีรอยขี้เกลืออยู่บ้างนะฮะก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก ยางนะฮะ ยางน่าจะเป็นสองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับนะฮะ ปียางส่วนปียางนะฮะจะเห็นไหมนะครับนะฮะปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะ ปีสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สองนะครับนะฮะก็คือเป็นยางปีนี้นะฮะเป็นยางปีนี้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นยางใหม่นะครับผมนะฮะข้อแก้มยางก็ดูสวยนะฮะดอกยางก็เหลือๆเยอะนะครับ นะฮะ ส่วนนะครับข้างประตูนะฮะฝั่งนี้บางๆนะฮะบางๆนะมีมีชิ้นนี้เคยเก็บมาแล้วนะฮะจะเห็นพื้นสีนิดๆถ้าสังเกตนะฮะแต่ดูโดยรวมก็คือแทบจะดูไม่ออกนะฮะแต่พวกนี้ยังเป็นบางๆนะครับผมเดิมๆอยู่ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับไฟฟ้าใช้งานได้นะครับเบาะนะครับมีตำหนินิดหน่อยคนขับนิดเดียวนะครับนอกนั้นคือสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ นะฮะนี่ครับภายในตัวนี้เป็น ดี โฟร์ ดี ตัวแรกนะครับผมนะฮะก็คือเป็น common rail ตัวแรกนั่นเองภายในเขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Tiger สอง แอล นะครับจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือไม่เรื่องของกำมะหยี่เบาะจะคล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะครับนะฮะ แล้วก็คอนโซลนะฮะสภาพสวยนะฮะคอนโซลไม่มีแตกหักไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสน สามหมื่น นะครับผมนะฮะเกตว่าทุกอย่างใช้งานได้หมดแอร์เย็นนะครับนะฮะ แล้วก็ในเรื่องความเดิมนะครับนะฮะโอ้นะฮะดูเม็ดอาร์คนะครับผมนะฮะ อาร์คเดิมนะฮะแต่เราไม่ได้ล้างนะครับผมเราไม่ได้ล้างเข้ามาตรงด้านในนี้นะครับเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คยังคงเดิมเดิมนะฮะเดิมเดิมนะฮะแต่มันจะ มันจะเปื้อนหน่อยไม่ได้ดูยากหน่อยนิดนึงนะฮะต้องมาดูมาดูมาสัมผัสได้นะครับผมนะฮะ มาดูมาลองขับมาสัมผัสได้มาดึงดูได้นะฮะรถผมผมไม่ห่วงนะครับ ลมยางสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะส่วนเล่มเอกสารคันนี้นะครับนะฮะเป็นรถนะฮะปิดไฟแนนซ์ ซึ่งนะฮะทางบริษัทบังคับการโอนออกนะฮะก็เลยเพิ่งไปโอนมาเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับผมนะฮะยี่สิบสาม สองห้าหกเจ็ดก็คือเพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเขาประกันเล่มไว้นะครับถ้าไม่ไปโอนเปลี่ยนชื่อออกมามันจะเป็นเอกสารของ ไฟแนนซ์มิตซูเจียงนะครับผมนะฮะก็ ก็เลยมีการไปบังคับโอนออกนะฮะแล้วก็ไปเอาเงินมาจำคืนนะครับ คันนี้นะครับผมนะฮะเดิมอยู่หนองคายนะครับไม่ได้ย้ายไปไหนนะฮะคันนี้นะ เครื่องยนต์นะฮะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซีนะฮะก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองอ่าแรงม้าที่หนึ่งร้อยสองแรงม้านะฮะสังเกตนะครับหนึ่งร้อยสองแรงม้าดีโก้ก็หนึ่งร้อยสองแรงม้าเหมือนกันนะฮะตัวตัวที่ไม่มีอินเตอร์นะครับจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสองแรงม้าไทเกอร์จะเป็นถ้าเป็น สองพันห้าร้อย จะเป็นหนึ่งร้อยสองแรงม้าทั้งหมดนะครับ รหัสเครื่องนะฮะ สอง เค ดี นะฮะเป็นรหัสเครื่อง สอง เค ดี ก็คือเป็น common rail นั่นเองนะครับ หนึ่ง เค ดี คือเครื่อง สามพัน นะครับ ส่วน หน้า สิบหก หน้า สิบแปด ภาษีอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับแล้วก็นี่ก็มี โอนกรรมสิทธิ์จากมิตซูเจียงหนองคายนะครับโอนให้กับเจ้าของรถนะฮะเปลี่ยนเล่มแทนรายการเต็มนะครับนะฮะชุดโอนเล่มพร้อมนะครับผมนะฮะอันนี้คือสบายใจได้เลยเอาไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยรับประกันการโอนย้ายให้โอนย้ายไม่ได้ยินดีคืนเงินทุกบาทนะครับผมนะฮะ แล้วก็ทีนี้เราจะวนไปทางด้านหลังนะครับผมนะฮะ นี่วนไปทางด้านหลังนะฮะ ชิ้นนี้ตัวกระบะของคันนี้จะเก็บเคยเก็บรอบคันมาแล้วนะครับก็จะมีสีพื้นขึ้นหน่อยนะครับนะก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดมากแต่ก็สังเกตก็จะเห็นนะฮะว่า จะมีพื้นสีขึ้นนะฮะเคยเคยพ่นมาแล้วนะครับนะฮะ ส่วนยางล้อหลังจะเป็น Bridgestone นะครับเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแก้มยางก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ ดอกยางก็ยังถือว่าได้อยู่ยังพอใช้งานได้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับผมฝาท้ายนะฮะ ฝาท้ายเคยเก็บมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หนามากนะครับผมนะฮะจะมีรอยตำหนิสีอยู่สังเกตดีๆจะเห็นอยู่นะครับกันชนท้ายมีให้แต่ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะดีที่ยังมีอยู่นะครับตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับอันนี้โลโก้เขาติดมาเป็น G เฉยๆนะครับถ้าเป็นตัว G มันจะเป็น Airbag นะครับผมนะฮะ ส่วนช่วงล่างนี่ครับยางอะไหล่มีครบนะฮะ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับล้างแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ทางหนองคายดิทางดินเขาจะค่อนข้างแดงนะฮะแต่ไม่ไม่เกิดสนิมหรือไม่เค็มนะฮะดินเขาไม่เค็มนะฮะแต่แค่มันเรื่องเอ่อ มันจับสีแค่นั้นนะครับผมนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เคยทำสีมาเหมือนกันนะครับแถวนี้สวยอยู่นะครับจะมาตรงนี้ที่เป็นรอย รอยเคยโป๊สีแล้วก็สีแตกนะครับผมนะฮะยางหลังเส้นนี้ก็เป็นบิสโตนนะครับผมนะฮะ รถก็จะมีขีดข่วนริ้วรอยนิดๆหน่อยๆมีเคยใส่คิ้วแล้วหลุดไปนะครับนะฮะทั้งสองฝั่ง ส่วนภายในนะครับนี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้าคอนโซลสวยเครื่องเล่นมีใช้ ยู เอส บี ได้นะครับแอร์เย็นปกติเบาะฝั่งนี้สวยไม่มีฉีกขาดนะครับความเดิมของตัวรถนะครับนี่ครับ อาร์คเดิมชัดเจนนะครับผมนะฮะแค่เราไม่ได้ล้างตรงนี้เฉยๆนะครับนะนี่ครับเม็ดอาร์คยังคงเดิมทั้งหมดนะครับนะ คันนี้ได้เดิมนะครับซื้อไปสบายใจนะครับนะฮะได้รถเดิมใช้งานยาวๆไม่ต้องห่วงเรื่องของ อ่าราคาจะร่วงนู่นนี่นั่นนะครับ นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ นะวนมาทางด้านหน้านะครับผมนะฮะภาษีปีหน้านะฮะ ภาษีธันวาปีหน้าหกแปดนะครับนะฮะใช้กันยาวๆเลยยางหน้าเป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับด้านหน้ากันชนหน้าจะมีริ้วรอยนะฮะขูดขีดเคยโป๊สี นะฮะเคยมีต้องไปเก็บเพิ่มนะครับถ้าจะเอาสวยนะครับแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องทำนะฮะก็ใช้ได้เลยเพราะรถประมาณนี้ก็เข้าไร่เข้าสวนเดินทางข้ามจังหวัดนะไม่ได้ไว้โชว์นะครับผมนะฮะ ฝากระโปรงหน้ายังเป็นสีเดิมนะครับแต่ก็จะมีรอย เหมือนรอยขี้นกนะฮะที่เป็นแบบโดนผิวตัวแลกเกอร์แล้วไม่เอาออกนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ได้บางนะฮะได้บางได้เดิมนะครับ เครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวขอค้ำฝากระโปรงก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนะขออภัยนะฮะที่กล้องดิ้น มาดูนะฮะ นี่ครับผมน็อตไม่แกะนะครับเหลี่ยมน็อตไม่เสียนะครับนี่ก็คือฝาเดิมน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับผมนะฮะก็ไม่เคยยกฝากระโปรงออกนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะเหลี่ยมน็อตไม่เสีย ไม่แกะออกก็จะมีในเรื่องของการแกะออกฝากระโปรงก็จะมีการทำสีนะฮะหรือว่ามีการยกเครื่องออกไปทำก็คือรถที่มีการน็อกนะฮะ แต่อันนี้ก็คือเดิมนะฮะเพราะว่าน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่สามารถยกเครื่องออกได้นอกจากเราจะถอดทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ค่อยมีใครที่จะทำแบบนั้นนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มั่นใจได้เลยว่าเครื่องยนต์เขายังได้เครื่องยนต์เดิม ชุดลูกสูบแหวนทุกอย่างยังเป็นแท้เดิมอยู่นะครับผมนะฮะซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมเพจอยู่ครบนะฮะมอกอยู่ทุกอย่างคำเตือนอยู่นะครับซุ้มซอกเดิมน็อตนะฮะแก้มไม่ขยับนะครับคานหน้าเดิมเลขคานชัดเจนช่องไฟตรงเลขคานลึกนะฮะไม่มีการสาดสีคานหน้านะครับผมนะฮะเดิมๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ซุ้มซอกเดิมนี่กล่องหลักเขาอยู่นี้นะครับผมนะฮะ นะฮะก็เดิมๆนะฮะนี่เราล้างให้ก็จะดูสวยหน่อยดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับดูน่าซื้อน่าใช้นะครับ นะเทอร์โบนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีการ modify นะครับผมนะฮะตัวนี้ไม่มีฝาครอบนะฮะต้องแจ้งไว้นะครับ อ่านี่ครับดูสติกเกอร์ของเขา สอง เค ดี นะครับนะฮะไม่มีฝาครอบกับมีฝาครอบข้อดีข้อเสียผมว่าไม่ได้ต่างกันมากหัวฉีดตัวเดียวกันนะครับเทอร์โบตัวเดียวกันนะฮะแต่จะมีความแตกต่างคืออย่างนี้นะครับที่เป็นฝาครอบส่วนมากสังเกตนะฮะตัวที่เป็นฝาครอบพลาสติกนะฮะ มันก็จะดูสวยมุมมองก็จะดูหนึ่งสวยสองก็คือ ฝาครอบวาล์วตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าเป็นตัวมีฝาครอบแต่ถ้าเป็นตัวแรกนะครับของไทเกอร์นะครับมันจะเป็นฝาพลาสติกคล้ายคล้ายๆเดียวกันกับวีโก้นะครับวีโก้จะใช้ฝาพลาสติกเหมือนกันแบบนี้ข้อเสียก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หัวฉีดปั๊มเหมือนกันนะครับผมนะฮะแรงม้าเท่ากันนะครับสายพาน timing เหมือนกันเดะทุกอย่างนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังแล้วก็พาลองขับนะครับเดี๋ยวบอกราคาแป๊บหนึ่งนะฮะใจเย็นๆไม่ถึงแสน <laughs> คันนี้ไม่ถึงแสนอย่างแน่นอนนะครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายรอบทำงานแอร์เย็นพัดลมทำงานปกตินะครับนะฮะทีนี้เราไปดูในส่วนนะครับ มาดูในส่วน เครื่องยนต์นะครับนะฮะ เครื่องยนต์นะดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะนี่ครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ยังดีอยู่กำลังอัดดีเย็นๆไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าถ้าร้อนมากๆจะเริ่มมีไอหน่อยๆนะฮะก็อาจจะเป็นในเรื่องของอายุการใช้งานของตัวรถหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ ตัว น้ำมันเครื่องที่เก่าก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ทั้งหมดอันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคนชอบมองว่ารั่วตรงนี้ถ้าเครื่องยนต์ยังมีอัตราเร่งที่ดีขับขี่ดีสตาร์ทนิ่มนะฮะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนรองหัวฉีดชอบรั่วถ้าแหวนรองหัวฉีดรั่วกำลังอาจจะตกลงไปด้านล่างนะฮะก็จะมีตรงนั้นบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งหลายๆคันเคยเจอมาแล้วแก้หายนะครับแต่บางคันก็อาจจะเป็นที่เครื่องก็มีเช่นกันผมไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนนะครับ ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะฮะนี่ครับน้ำยาหม้อน้ำไม่ขาดนะฮะน้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็ทีนี้นะครับเราเออลืมบอกไปกันความร้อนสวยนะฮะ นี่ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมซีลเดิมทั้งหมดนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบโตโยต้าชัดเจนนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมนะฮะ บอกราคาแล้วก็จะพาลองขับนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับ นะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะเอาไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับนะฮะซึ่งคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้ไม่ได้จัดส่งให้นะครับจะขายราคาแค่เบาๆขอกำไรแค่ไม่กี่พันเท่านั้นเองคันนี้นะครับนะเราชงทำความสะอาดเช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับนะเหลือเพียงแค่ของเหลวที่จะต้องไปเปลี่ยนเอาคันนี้อยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะภาษีไม่ขาดเล่มชุดโอนพร้อมนะส่วนของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสามารถต่อรองได้รถคันนี้ได้สวยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ common rail แล้ว สองจุดห้า กระจกไฟฟ้านะครับผมนะฮะ อยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ส่วนไลน์นะครับการที่จะทักไลน์ผมนะฮะผมแนะนำตามนี้ให้ทำตามที่ผมแจ้งนะฮะก็คือนะฮะ ให้ท่านเข้าไปที่ไลน์ท่านนะครับแล้ว สังเกตด้านล่างนะฮะด้านล่างซ้ายสุดนะครับจะเป็นรูปบ้านนะครับนะฮะเป็นรูปบ้านก็คือปุ่ม home home ของของไลน์นั่นเองก็คือกดเข้าไปปุ๊บนะฮะจากนั้นเราไปเพิ่มเพื่อนกดที่หัวด้านบนนะฮะเป็นรูปคนนะฮะรูปบวกรูปคนนี่แหละประมาณนี้แหละให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วทีนี้มันจะมีให้เลือกนะฮะมันจะมีให้เลือกวงกลมสองวงกลมให้เราติ๊กมันจะมีเบอร์โทรกับ ไอ ดี ให้เราติ๊กคำว่า ไอ ดี นะครับติ๊ก ไอ ดี แล้วใส่ นะฮะแล้วใส่ ไอ ดี ไลน์ ผมก็คือ ไอ ดี ไลน์ มันเป็นเบอร์เก่านะครับตั้งแต่นานแล้วนะครับเป็น ไอ ดี นะฮะติ๊ก ไอ ดี แล้วก็ใส่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับนะฮะแล้วก็กดค้นหาปุ๊บมันจะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นอันนั้นคือถูกต้องนะครับแต่ถ้าเป็น Ghost Rider อันนั้นเป็นของคนอื่นนะครับผมไม่อยากรบกวนเขามัน ถ้าเราไปค้นหาที่เบอร์โทรแล้วไปไปไปพิมพ์ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นของ Ghost Rider นะครับของเขานะของผมเองจะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นแต่อย่าลืมติ๊กคำว่า ไอ ดี นะครับมันเป็น ไอ ดี นะครับไม่ใช่เบอร์โทรแล้วก็อย่าโทรเบอร์นั้นนะครับโทรเบอร์นั้นไม่ติดแน่นอนเพราะไม่ใช่เบอร์โทรผมนะฮะมันเป็น ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผมนะประมาณนี้อ่ะนะฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อรองมาได้นะครับมาดูมาลองขับต่อรองที่หน้างานได้ทีนี้เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับลองขับขี่ดูหน่อยนะฮะ แอร์เย็นนะครับแอร์ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นปกตินะฮะนี่นะครับผมนะฮะส่วนพัดลมแรงไหมนะครับแรงแรงหนาวเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองขับนะครับเดี๋ยวพาขับขี่อัตราเร่งรอบเครื่องใช้งานได้นะครับ เกจวัดความร้อนใช้งานได้นะฮะรอสักพักเดี๋ยวก็ความร้อนขึ้นนะครับเกจน้ำมันใช้งานได้ตอนนี้ก็คือนะน้ำมัน <laughs> เริ่มเตือนแล้วใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความอัตราเร่งนะฮะอาการขับขี่แบบทั่วไปเกียร์เป็นยังไงบ้างช่วงล่างดีไหมเฟืองท้ายหอนไหมนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราขับขี่แบบธรรมดาก่อนนะครับผม นะฮะ นี่ครับผมนะฮะวัดรอบใช้งานได้ความเร็วขึ้นปกตินะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะฮะให้รถ ให้มีช่องว่าง โหรถเยอะมากนะฮะ โอเคนะฮะขอเข้าซ้ายเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับก็คือขับขี่แบบทั่วไปเกียร์สี่แน่นนะฮะเฟืองท้ายหอนไหมสังเกตในการเฟืองท้ายหอนไหมนะฮะให้เราปล่อยคันเร่งนะฮะในตอนที่ใส่เกียร์อยู่ ถ้าหอนมันจะมีเสียงขึ้นมานะครับผมนะฮะอันนี้คือเฟืองท้ายปกตินะครับ นะฮะแล้วก็ใส่เกียร์ห้านะครับผมนะจะมีสะเก็ดหินหน่อยนะครับนี่สะเก็ดจะมีสองจุดแต่ไม่ได้อยู่ในจุดสายตาสักเท่าไหร่นะครับพอได้อยู่ เดี๋ยวเรากลับรถด้านหน้านะฮะเดี๋ยวให้รถให้รถเลี้ยวไปก่อนนะครับให้เรารถแซงไปก่อนเดี๋ยวผมพาลองกดคันเร่งดูว่าอัตราเร่งเขาดีไหมนะครับผมอัตราเร่งเขาปกติหรือเปล่านะฮะ นี่ครับผมนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะรถเยอะ ซะเหลือเกินนะฮะ กับรถที่เกียร์สองนะครับ อ่าโอเคนะครับผมนะฮะโอ้โหนะฮะ วงกว้างนิดนึงนะครับ อันนี้เกียร์สองนะฮะนี่เกียร์สามนะครับผมนะ เกียร์เข้าง่ายอยู่นะครับเกียร์ยังไม่มีปัญหานะครับ เกียร์เข้าง่ายดีอยู่ นี่เกียร์สี่นะครับผมนะเกียร์สี่ ก็จะกดคันเร่งขึ้นเนินนะฮะก็มีรถให้รถไปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ครับผม อัตราเร่งเขาถือว่าใช้ได้อยู่ก็เป็นปกติดีอยู่นะครับถ้าจะเอาดีกว่านี้นะครับ นะใส่กล่องพ่วงเพิ่มนะเขามีกล่องสำหรับดีอยู่นะครับยิ่งดีมากเลยนะฮะ ประมาณนี้นะคลิปเริ่มยาวแล้วก็สนใจนะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหารถใช้ปีใหม่หรือว่าหารถใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ